อารมณ์ดี <laughs> เขาเต้น เขาเต้น เอ๊ะมันเป็นยังไงนะเป็นแดนซิ่งมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยได้ละ
<laughs> อันนี้นอน <laughs> อันนี้นอนเล่นเหรอยังไง
จะอาบน้ำ
โอ้จะอาบน้ำอุ้ยพูดง่ายจังเลย ดูสิ นอนให้อาบ เรียบร้อยจ้ะ โอ้ยนอนให้เจ้าของอาบไปดิเนาะ พูดเหมือนคนรู้เรื่องมากเลยแสนรู้มากเลย